สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮนะฮะคลิปนี้ก็เจอกันในเกม WarRobots อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ก่อนที่จะจบซีซั่นนี้นะครับผมใกล้เข้ามาทุกทีแล้วก็เหลือเวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้น ก็น่าจะประมาณวันพรุ่งนี้ครับ หรือไม่เกินมะรืนนี้นะครับ ซีซั่นใหม่ก็จะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ เก้าจุดสี่ นั่นเองครับ เดี๋ยวจะมาเล่นส่งท้ายให้เพื่อนๆได้รับชมฮะเพราะว่าช่วงหลังนี่ stream ไม่ได้เลยนะทุกคนฝนตกทุกวันครับ โอ้โหเมื่อคืนตกทั้งคืนนะครับทำอะไรก็ไม่สะดวกนะ จะเล่นเกมก็ไม่สะดวก จะทำอะไรอึกอะอึกอะก็ไม่สะดวกนะทุกคน โอ้มันหนวกหูไว้หมดเลยนะครับ คลิปนี้ก็เลยแหมเดี๋ยวขอมาเล่นหน่อยครับ แล้วตัวเองก็เพิ่งหายไข้มาด้วยครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่มีน้ำมูกเหลืออีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ก็จะหายดีเป็นปกติแล้วนะครับ ก็พยายามกินยาและพักผ่อนนะครับ อะไรประมาณนี้ เพื่อนๆก็เช่นเดียวกันนะ ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็พักหลังนี่เกมไม่รู้เป็นอะไรฮะ กระตุกบ่อยมากๆนะนะครับ เออมันกระตุกเยอะนะครับนะช่วงรอยต่อของเอ่อ เก้าจุดสาม กับ เก้าจุดสี่ เนี่ยผมรู้สึกได้ว่ามันกระตุกมากๆเลยนะนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเจอโหดหน่อยแล้วกันนะ หายไข้มาใหม่ๆนี่แบบขอลุยเลยแล้วกันนะครับ เอ้ยขอแบบลุยๆครับผมนะเตรียมตัวมาพร้อมครับสำหรับสายยกนะ กันคู่ต่อสู้ยกครับนะก็มีไครสิตครับปิดตาคู่ต่อสู้ก็ไม่สามารถยกได้นะ แล้วก็มีลาวาน่าครับ ยกมาเราหายตัวครับ แล้วก็ทำอะไรเราไม่ได้นะก็เตรียมมาพร้อมครับ แล้วก็เจ้าลิงเนาะนี่ครับ แล้วก็ส่วนไททันนั้นเป็นอินทราครับผมนะอินทรานี่ก็ถือว่าเป็นไททันที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้เพื่อนได้รับชม เพื่อนเราเนี่ยคือผมจะอธิบายยังไงดี ตอนนี้ผมอยู่หลีกหัวหลีกหัวสิงนะครับ เอ้าโดนยิงสวนครับ จังหวะนี้แตกนะครับ อยู่หลีกหัวสิงเนี่ย ตอนแรกอะครั้งที่แล้วเนี่ย เจอแต่โหดแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะเจอแบบเฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าเพื่อนเราโหดก็ไม่รู้นะนะครับ ตอนนี้ชนะรวดเลยนะครับ ก็อยู่หลีกหัวสิงขึ้นมาก็จะเป็นถ้วยห้าพันเกือบร้อยแล้วมั้งนะครับ ก็เออ ก็เลยแปลกใจครับ ว่าเออทำไมพักนี้เราเจอแต่แบบไม่โหดเท่าไหร่ หรือว่าเป็นช่วงส่งท้ายซีซั่นนะก็ไม่แน่ใจเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะช่วงนี้ ผมรู้สึกว่าผมจะเจอไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะเออนี่ฮะดูสิครับ เพื่อนๆเราก็บุกกันอย่างเต็มที่นะ อันนี้ผมก็บันทึกภาพมาหลายหลายคลิปนะนะครับ หลายคลิปเลยนะครับ ลักษณะก็ออกมาคล้ายๆกันนะ คือผมเนี่ยชนะต่อเนื่องนะ ช่วงหลังนี้ เออ หุ่นก็ยังไม่ได้อัพเพิ่มเติมอะไรนะครับ ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราโหดมากมายอะไรนักครับ แต่คู่ต่อสู้รู้สึกว่าจะเหนื่อยๆไปนะอันเนี้ยยืนนิ่งๆแบบนี้เรียบร้อยครับ double kill เอ้ยนะครับ ก็แปลกดีนะ เออ เจออะไรแปลกๆ สงสัยอยากจะให้ผมอยู่หัวสิงแบบยาวๆครับนี่ฮะเจอลิงครับ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเดี๋ยวซีซั่นหน้าครับก็จะโดน nerf กันหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไม่ว่าจะเป็นปืนฉมวกไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับก็โดนกันไปตามๆกัน นะครับเดี๋ยวงูก็จะเก่งขึ้น <laughs> งูก็จะดูเก่งขึ้นแบบเยอะเลยนะอ่าริปเปอร์เองก็ยิงช้าขึ้นนะครับก็คือโหลดนานขึ้นนั่นเองครับอุ้ยแตกครับผมเป็นการแลกกันนะจังหวะนี้ นี่ครับ เผลอแป๊บเดียวครับนะ มาเอาอินทราลงมาสักหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นนะมัวจะเล่นแต่ตัวสายยกครับนี่ฮะ แล้วก็ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีคู่ต่อสู้ นะครับใช้นิวตันหรือเปล่านะ ยิงเข้าไปครับอืม อินทรานี่บอกได้เลยว่าเล่นมันนะ ติดปืนอะไรก็ดีนะครับนะสำหรับเจ้าอินทราเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับเจ้าลูชาดออินทรานี่เล่นได้ไหมเล่นได้ยาวๆนะทุกคนนะครับทั้งเลือดนะครับทั้งเลือดทั้งความสามารถนี่บอกได้เลยว่า เล่นได้ยาวๆครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวไปใช้หุ่นตัวใหม่หรือว่าอย่างใดเลยนะสำหรับไททันสองตัวนี้นะสบายๆครับ ถึงจะโดน nerf ไปบ้างอะไรไปบ้างก็ไม่ได้ซีเรียสครับนี่ฮะเดี๋ยวเล่นแบบลุยๆนะครับ ก็เรียกว่าลุยๆจัดหนักกันเพื่อนได้รับชมเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนะดูดิจะจบเกมอีกแล้วฮะ เพื่อนเราบุกเหลือเกินครับนะได้เพื่อนดีครับผมแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงเมื่อไหร่ก็จะมา stream ให้เพื่อนได้รับชมกันเหมือนเดิมนะ นะครับช่วงนี้ก็ stream ตอนกลางวันอย่างเดียวนะครับก็คือช่องที่สองนะ นะครับเมื่อกลางวันก็ stream เกมรถถังไปนะ นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับทางช่อง ไอ จี หลังสีเกม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันสักเกมครับผมนะเกมเมื่อกี้มันยังแหมไม่สะใจอ่ะมันเร็วเกินครับนี่ฮะเปิดฉากมาด้วยไครซิสครับ ยังใช้หุ่นชุดเดิมนะเดี๋ยวขอลุยๆเลยกันเดินลุยเลยครับ นะ นะหวังว่าครั้งนี้คงจะเจอโหดหน่อยนะนี่ว่าไปนั่นเลยพอหายมาใหม่ๆซ่าครับนะอาจจะยังไม่หายดีครับแต่ว่า ก็เรียกได้ว่าคือถ้าไม่มีไข้สักอย่างเดียวเนี่ยความสดชื่นก็กลับคืนมาใช่ไหมเอ้ยแบบนี้เลยฮะยิงครับ ไม่โดน นะครับ ทำเหมือนจะโดนอะแต่ยิงไม่โดนครับผมไปต่อฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราก็เดินล่อแร่ล่อแร่ไปก่อนครับ จังหวะนี้เอาเพื่อนแตก อืมจังหวะนี้ไม่เอาดีกว่าฮะสองหนึ่งครับเดี๋ยวเราถอยมาตรงนี้ นะครับ เราจะอ้อมไปยิงจากด้านนั่นนี่ครับซ้ายมือดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ดีกว่านะครับถ้าเกิดเราเดินไปปุ๊บแล้วถอยยากนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแหมใครติด เดินเยื้องย่างเหมือนนกกระยางปีกนี่อามาแล้วจังหวะนี้ยิงตรงๆครับ อุ้ยไม่แตก อย่างนี้ชิวแล้วครับผมเฮ้ยถ้าทางเกมนี้จะเจอของจริงครับนะ คู่ต่อสู้นั้นบุกเราแบบนี้ครับนี่แหละฮะหนึ่งคิวมาก่อนเลย นะครับไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ขอหนึ่งคิวครับแต่จังหวะนี้มีตัวให้เรายิงได้แบบยาวๆ เปรี้ยงเปรี้ยงแหมมันกระตุกทุกคนดูสังเกตดูมันจะหนืดๆนะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เออมันหนืดๆนะทุกคน เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอือหือ เขาเรียกว่าปิดตาไปก่อนครับเลยรอดไปได้นะอุ้ยเป้า จะจับเป้าทั้งทีครับจับจะอ้าวอือหือนี่ฮะจังหวะนี้ครับ ล็อกเป้าแล้วครับผมล็อกไม่อยู่ครับแล้วก็พาให้ยิงไม่โดนด้วยนะ แม่ เสียดายจริงๆครับ ยิงยิงเรียบร้อยครับ double kill ก็ถือว่าทางยังทำงานได้ดีฮะนะครับอย่างที่บอกนะ เดี๋ยวพอโดน nerf ไปแล้วนะครับไครซิสนะครับผมก็จะ โดน nerf นะครับเรื่องโบนัสความเสียหายลดลงนะครับผมแล้วก็ Ripper เองก็จะยิงได้ reload นานขึ้นนั่นเองนะ นะเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบครับน้องๆมือใหม่เผื่อยังไม่ทราบนะดูคลิปแล้วก็จะได้ ความรู้ไปด้วยเลยนะครับถ้าจำผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะ นะครับอ้าว ไม่โดนไม่โดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบกันครับ สูสีมากๆฮะแต่รู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบครับ แถบสีฟ้าของเรานั้นใกล้จะยุบหมดแล้ว เฮ้ยอย่างนี้สิถึงจะสนุกครับ โอ้โหโดนยิงสวนครับมาแล้วทุกคนครับเจอสายยกฮะ เจอรู้สึกว่ามีปืนสายฟ้าเราเดาไว้ก่อนเลยนะหุ่นฝั่งตรงข้ามน่าจะเป็นนิวตันครับ มีปืนสายฟ้ามาด้วยฮะเราเอาอินทราลงมาเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ต้องเอาฮะ อึ๊บอึ๊บยิงเปรี้ยงโอ้โหดูเลือดครับ เกือบแตกนะครับหายไปเลยนะครับผม เราต้องยึดจุดสัญญาณฮะ เราต้องชนะเร่เรียกร้องเหลือเกินอยากเจอโหดครับเกมนี้เจอแล้วฮะดูครับ โหดจริง นะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บไปเพื่อนลุยเข้าไม่ได้นะทุกคนไปตรงถ้าเกิดเราเข้ากลางไปก็ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่าอินทรานั้นสูงเกินที่จะมุดเข้าไปได้นะครับ มันมุดเข้าไม่ได้ฮะเรามาทางนี้ดีกว่า มาทำเกมให้เพื่อนอุ้ยจังหวะนี้จังหวะยกครับจังหวะยกยิง เปรี้ยง อือหือมีโล่บอกเอาโดนยกโอ้ย ไม่ทันระวังตัวทุกคนโดนยกครับจังหวะนี้ เกือบแตกเลยฮะเหลือนิดเดียวครับปืนหายหมดเลยนะเหลือกระบอกเดียวครับ โอ้โห เราเราลืมครับเมื่อกี้บอกตรงว่าลืมจริงครับเรียบร้อยแตกเลยครับงานนี้งานงอกแล้วฮะนี่ครับ ต้องเอางูไปเก็บทุกคนเราจะพยายามเลื้อยเข้าใกล้ให้มากที่สุดครับแล้วก็เก็บเขาให้ได้นะ คือเมื่อกี้ลืมฮะเดินเพลินๆลืมครับผมกะจะไปยึดจุดสัญญาณครับโดนยกแล้วยิงฮะ โอ้ย นะครับไม่ทันระวังตัวฮะเรียบร้อยเลยนะ นะครับเลือดเหลืออยู่จี๊ดหนึ่งเมื่อกี้ แต่เราก็ยังเอาตัวรอดมาได้แล้วก็แตกในสุดท้ายครับ นี่ฮะงูยิงครับ เรียบร้อยได้หนึ่งคิวฮะนู่นนู่นเจอแล้ว นี่ครับอยู่หลังสุดฮะเฮ้ยเหมือนเขาไม่เห็นเราทุกคนนี่เขายิงใส่ตัวอื่นครับ ตอนนี้รอ reload ครับรอโหลด skill นะโอ้ครับผมห้า สี่สามสองหนึ่ง ยิงครับจังหวะนี้ยิงต่อเนื่องครับเอา skill ไว้ใช้ฮะเอ้ยเขายังไม่ยิงเราทุกคน เหมือนเขายังเขายังไม่เห็นเราครับนะครับนิวตันตัวนี้ไม่เห็นเราครับและแน่นอนฮะ ทำไมเห็นเราแบบนี้ครับเรากระหน่ำยิงเลยฮะ ซัดไปให้หมดครับยานแม่ยานเมอร์อะไรเนี่ยใส่ให้แหลกลานไปเลยฮะเรียบร้อยครับไทสเลเยอร์เก็บไปได้ครับ แบบนี้ไม่น่ามีปัญหาโอ้โหแต่แถบสัญญาณน่าเป็นห่วงครับทุกคน เรียบร้อยโดนยิงสวนครับงูแตกครับ เฮ้ย ดุเดือดเลือดพล่านครับเกมนี้ฮะตึงนะครับ นะ ดูที่ว่าจะแก้เกมขึ้นมาได้ยังไงฮะจังหวะนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจุดสัญญาณครับเราต้องไปเอาจุดสัญญาณก่อนนะครับขั้นแรกฮะ ไม่สนใจแล้วครับผมลิง เอ้ยได้มาแล้วหนึ่งจุดครับมาเสริมอีกหน่อยครับ โอ้แล้วเพื่อนบุกเอาเรื่องฮะ ถ้าเจอเพื่อนแบบนี้นี่แสดงว่าโอ้โหโชคดีมากๆนะ นะครับ เพื่อนยังไม่ย่อท้อฮะแล้วบุกยึดจุดกันอย่างต่อเนื่องครับจังหวะนี้ยิงครับชั่วจมวก ถึงไม่ถึงไม่รู้อะขอขอทิมไว้ก่อนฮะ ทิมไว้ก่อนแล้วยึดจุดสัญญาณครับ <coughs> ขออภัยครับผม ทิ้งยานแม่ฮะ ศัตรูนั้นทยอยตายไปทีละคนสองคนครับนะตอนนี้เหลือศัตรูศัตรูน่าจะเหลือน้อยกว่าโอ้โดนยิง ยึดจุดครับ โอ้โหแล้วมันบีบหัวใจมากๆครับจังหวะนี้ฮะ ลุยเข้าไปเลย ทิมฮะได้ไหมสักตัวก็ยังดีลิงลุยนั่นแหละครับผมกดความสามารถไป ทิมทิมทิมชัวหนึ่งคิวครับ แล้วโดนยานแม่ครับโดนยานแม่แบบไหนเอ่ยจังหวะนี้โอ้แตกเลยครับผม มาฮะลาวาน่าครับ ลาวาน่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับจังหวะนี้ฮะ นะครับ ที่เล่นค่อนข้างดีนะลาวาน่านี่ก็เล่นดีมากๆนะติดปืนได้หลายรูปแบบครับ เนื่องจาก skill ของมันครับอ่าเพื่อนวิ่งไปยึดครับเดี๋ยวเราไปตรงกลางครับ โอ้สูสีจัดครับผมทุกคนตึงมากๆฮะนะครับผัดกันยึดนะครับผัดกันลุกผัดกันรับครับจังหวะนี้ ปึ๊บโดนยิงครับอ๋ออยู่ตรงกลางครับทุกคนเราต้องมาแย่งจุดตรงนี้ครับเอาอีกแล้วฮะ เสียเปรียบอีกแล้วครับ เนเธอร์ครับ ไหนเนเธอร์เขาว่าโหดไม่ใช่เหรอมานะครับ ผัดกันทิมฮะนะครับผัดกันทิมแล้วกันนะทิมมาทิมกลับนะครับ ซวบเรียบร้อยฮะได้คิวครับแล้วกลับมายึดจุดสัญญาณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรากำลังจะแพ้ทุกคนโอ้โหแล้วตัวนี้ครับโดน ลงผิดที่ฮะโดนเราทิมตายไปอีกหนึ่งตัวครับ ศัตรูนั้นเหลือสองคนสามคนครับ ตามมียันแม่ครับเอายันแม่ช่วย ไม่ไปไหนแล้วทุกคนเฝ้าจุดเลยครับ จังหวะนี้ครับ จุดเราได้เปรียบฮะ เอ้ยเราต้องเฝ้าไว้ครับถ้าเกิดเราออกไปไล่ล่าศัตรูเนี่ยศัตรูอาจจะมายึดจุดครับแล้วอาจจะแพ้ได้นะ เฮ้ยยังไงฮะ จังหวะนี้ครับสี่จุดเลยครับผมโอ้โหดุเดือด ตึงมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้โอ้โห เจอแบบนี้บ่อยๆนี่มือแข็งเลยนะนะครับมือไม้แข็งครับเวลาเล่นนี่เรียบร้อยฮะผลเป็นไงเอ่ย ชนะฮะโอ้โหนี่แหละครับอยากเจอตึงๆนะได้เจอสมใจกันเลยทีเดียวฮะก็หวังว่าเพื่อนๆเวลาเล่นแล้วคงจะมีความสุขนะครับดูผมเล่นแล้วก็น่าจะได้ความเพลิดเพลินเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการเล่นสนุกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับผม